บุรีรัมย์ชนะสองต่อศูนย์แล้วกันครับ
อ่ะโคราช bye bye นะจ๊ะถ้าทรงนี้นะอ่ะพี่
ครับ
คิดเหมือนกันครับสกอร์เดียวกันด้วย
บอลนะ โอเค
โอ้โหมังกรเจอมังกรแม่
อืม
เมืองทองทิ้งทวนให้มาริโอฮะเกมนี้น่าจะชนะได้ครับสองต่อหนึ่งครับ
อ๋อ บี จี ปทุมเจอกับชลบุรี เอฟ ซี
ต้อนรับโค้ชธงแล้วกันครับให้
นี
บี จี ช่นะครับสามต่อหนึ่งครับ
โอ้โห
ไอ้อ่ะทายผลตั้งนิดนึงก็แล้วกันนะ
โอเค
อ่ะพี่จุนพร้อมนะพี่พี่บอลพร้อมนะไปกัน
ครับ
ครับ
แบบรวดเร็วนะ
อืม
บุรีรัมย์เจอโคราชพี่จุน
อ่ะบุรีรัมย์ชนะสองต่อศูนย์แล้วกันครับ
อ่ะโคราช bye bye นะจ๊ะถ้าทรงนี้นะอ่ะพี่
ครับ
คิดเหมือนกันครับสกอร์เดียวกันด้วย
บอลนะ โอเคโปลิสเทโรดวลกับเชียงราย
คู่นี้ผมให้เสมอหนึ่งหนึ่งแล้วกันครับ
อืม
อืมอ่ะผมผมผมเชื่อมือเทโรแล้วกันเทโรในบ้านทิ้งทวนใช้ได้
อ่า อ่า
นะชนะได้หนึ่งศูนย์
โอเคขอนแก่นเจอกับทรูแบงคอก
คู่นี้ทูแบงคอกไม่ต้องเสี่ยงฮะขอนแก่นเองเล่นเกมรุกเต็มที่โอกาสเสมอเยอะครับเสมอหนึ่งหนึ่งครับ
โอเค
ขอนแก่นลาไปเลยครับในบ้านสวยๆสองศูนย์
อืม อ่าเมืองทองยูไนเต็ดดวลกับราชบุรี
เฮ้
โอ้โหมังกรเจอมังกร
อื
แม่
ม
ก็มองว่าเมืองทองทิ้งทวนให้มาริโอฮะเกมนี้น่าจะชนะได้ครับสองต่อหนึ่งครับ
อ๋อ
โอเคครับสกอร์เดือพี่จุนเชื่อเมืองทอง
สองหนึ่งนะโอเคหนองบัวพิชยะเจอกับลำปางโอ้โหคู่นี้บอลนะ
ดาร์บี้แมตช์
นะน่าดู
ดาร์
บอล
อ่ะ
บี้แมตช์อ่าใช่คู่นี้ชิงชิงหนีหนีท้ายตารางจริงๆฮะ
อ่าหนีบวยหนีบวยหนีบวย
อ่าเอาหนองบัวครับกลับมาแซงได้ครั้งหนึ่งนะครับเอาหนองบัวพลิกแซงลำปางได้สองต่อศูนย์ครับ
<laughs> ผมว่าเสมอ
อ่า
อ่า
สนุกด้วยสองสองคือคู่เนี้ยใส่กันเต็มแม็กเลย
อ่ะ ใช่ใส่กันยับแน่
ไม่ไม่มีอะไรต้องเสียแล้วอ่ะ
เออสอง
ครับ
อ่าอ่าโอเคโอเคอ่ะไปดูกันที่พีทีประจวบเจอสุโขทัย
สอง
สุโขทัยไม่มีผลอะไรแล้วฮะ
เออ
อืม
พีทีประจวบน่าชนะได้ครับแล้วก็ปลดล็อกได้ครับพี่โอ่ง
ใช่
อืม
ชนะสองต่อศูนย์ครับ
อ่าผมให้สองหนึ่ง
ครับ
โอเคพีทีนะ
อืม
อ่ะไปดู บี จี ปทุมเจอกับชลบุรี เอฟ ซี
ต้อนรับโค้ชธงแล้วกันครับให้
นี
บี จี ช่นะครับสามต่อหนึ่งครับ
โอ้โห
ไอ้
สามหนึ่งด้วย
ไม่แต่ถ้าต้อนรับเขาทงจริงต้องหนึ่งศูนย์นะ
อ๋ออย่าให้มีสักลูกหนึ่งไงเพราะแกเป็นประตูให้กันโดนแล้ว
พี่ธงเขาจะเน้นหนึ่งศูนย์ เขายิงเยอะไม่ได้เขายิงเยอะไม่ได้ยิงเยอะเดี๋ยวเขาจะผื่นขึ้น
อ๋อโอเคลูก
เออ
ทีเออทีมไม่ค่อยยิงเยอะเลยลืม
หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์
อ่ะก็คิดว่าชนะได้นะแต่ผมไม่หนึ่งศูนย์อะเพราะว่า
เออ
บี จี ยิงใครยากเกินพี่ฉุนชั่วโมงเนี้ย
ใช่ครับใช่
อ่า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 โอเคปิดท้ายที่ลำพูนดวลกับการท่าเรือ
อืม
ถ้าเรือบุกมาชนะแล้วกันครับอ่า
เอาเว้ย
อ่ารักษา
ฉลองอันดับสามนะ
ใช่ครับใช่ครับหนึ่งต่อศูนย์ครับ
โอเค
แต่ผมว่าลำพูนตอนเนี้ยมันปลดล็อกแล้ว
อืม
อืม
เล่นสนุก
แล้วจะเล่นดีด้วย
อืม
เล่นสนุก
ผมว่าลำพูนชนะได้
เฮ้ย
หนึ่งศูนย์
โอเคอ่ะนั่นคือการ ทายผลนะของพี่บอลขอบสนามแล้วก็โค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิดนะจ๊ะก็เดี๋ยวรอลุ้น
ครับ อืม